ฮัลโหลสวัสดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม Project Smash กันอีกแล้วนะครับ คือในที่สุดเกมนี้มันก็อัปเดตตัวละครที่โคตรเท่เข้ามาสักทีนะครับ กูรอโคตรนานเลยเชี่ยกว่ามันจะอัปเดตมาเนี่ย คือเห็นผมไม่ทำเกม Project Smash เนี่ยแต่ผมตามอัปเดตมันทุกอัปเดตเลยนะครับ เออตั้งแต่ฉลามและคือผมตามตั้งแต่เนี่ยเนี่ยไอพวกตัวนี้ผมตามหมดเลยนะครับ แต่ไม่ได้เล่นนะนะเพราะรู้สึกว่าตัวละครมันเนี่ยยังไม่เท่นะครับ แต่ในอัปเดตเนี้ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวใหม่โคตรเท่นะน้องไอเชี่ยเท่ชิบหายเว้ยซึ่งตัวใหม่เนี่ยมองจากตรงไหนมันก็คือ Toji นะครับ ตัวนี้มันคือ Toji เลยเว้ยเนี่ยแหละ Toji ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่ Toji มือไปเติมร้านพี่สตาร์บัคเลยโอเค ตัวละครเนี้ยคือ Toji นะครับ เป็นตัวละคร tier S นะ เป็นตัวละคร tier สุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งตัวละคร tier พวกเนี้ยมันมี ultimate ด้วยนะครับ ผมเห็นตั้งแต่ตัวฉลามแล้วนะ แต่ว่าตัวฉลามเนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้มารีวิวอะเนาะ คือเกมเนี้ยผมจะรีวิวเฉพาะตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเท่นะฮะ รู้สึกแบบเออดูแล้วแบบมันน่าจะสนุกอะผมก็จะมาทำนะครับ ตัวไหนก็ตามที่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเล่นผมก็ขอผ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยขนาดนั้นนะนะ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นเลยนะครับ หลังจากไม่ได้เล่นไปประมาณ สี่ห้า เดือนเลยมั้ง ก็ตั้งแต่คลิปชาวโดดิโออะครับ อืมก็นั่นแหละพูดมากมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Toji นะครับ แล้วก็จะเอามาหนึ่งวีหนึ่ง rank โชว์นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยแม่งเท่สุดในเกมไอ้เหี้ยมึงดูดิเหี้ยหน้าหนอนแบบนี่มัน Toji ชัดๆเลยเว้ยเชี่ยมาอย่างแรกเลยจะเป็น เอ็ม วัน ของ Toji นะครับ อ่ะ เอ็ม วัน นะหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ็ม วัน ของ Toji เนี่ยจะเป็นการใช้หนอนในการต่อยไปข้างหน้านะครับ ต่อยทั้งหมดสี่ฮิตนะ ฮิตละกี่ damage ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่รวมๆเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแอนิเมชัน เอ็ม วัน ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่การใช้ดาบออกมาแทงนะครับ แต่จะเป็นการใช้หนอนเนี่ยออกมาต่อยเลยนะครับเอามาส่วน skill นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการปล่อยหนอนออกไปข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะแทงคู่ต่อสู้ขึ้นไปข้างบนนะครับผม รวมถึงทำ damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยปล่อยไป knockback ขึ้นกลางอากาศนะครับ แล้วก็ทำ damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์เนาะ ท่านี้เนี่ยบล็อกได้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยมันจะทำ damage สองฮิตนะ ดูนะครับ นี่ฮิตแรกเนี่ยจะเป็นการโยนไข่ลงมานะครับ ถ้าเกิดมันโยนโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback ออกไปนะครับ จากนั้นไอ้หนอนหน้าหลองเราเนี่ยมันก็จะพุ่งไปกัดคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่ง damage รวมๆของ skill สองเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ skill สองเนี่ยฮิตไข่บล็อกไม่ได้นะครับ ส่วนฮิตกัดเนี่ยบล็อกได้นะครับ แล้วก็ท่าสองเนี่ยต่อ combo ได้ด้วยเนาะ ต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยใช้ได้สองแบบนะ แบบแรกจะเป็นการใช้กับพื้นนะครับ อ่ะ skill สามนะ นี่ skill สามเนี่ย Toji จะทำการมุดพื้นลงไปนะครับ จากนั้นก็จะกระโดดขึ้นมา uppercut ใส่คู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันโดนคู่ต่อสู้ทุก hit เนี่ย damage มันจะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น skill ที่บล็อกไม่ได้ทุกฮิตเลยนะครับ ต่อมาจะเป็น skill สามแบบที่สองนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยจะเป็นการใช้กลางอากาศนะ กดกระโดดแล้วก็กด skill สามนะครับ เนี่ยกดกระโดดกด skill สามการกดกระโดดแล้วกด skill สามเนี่ยมันจะเป็นการขี่หนอนนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขี่ไปโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะทำ damage แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติด knockback ด้วยนะ ท่านี้เนี่ยบล็อกไม่ได้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับ อ่ะ skill ที่สี่นะ skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นการใช้หนอนกัดไปข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันกัดโดนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback ออกไปนะครับ skill สี่เนี่ย damage แปดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น skill ที่บล็อกได้นะ เนี่ยกัดออกไปเนาะแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback นะครับอ่ะ skill ทั้งหมดของ Toji มันก็ประมาณนี้นะครับไม่มีดาบผ่าสวรรค์นะเอ้ยไม่ใช่ดาบดิเป็นหอกสวรรค์กับหัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็จำชื่ออาวุธของ Toji ไม่ได้เหมือนกันคือ Toji ใน Project Smash เนี่ยมันใช้หนอนออกมาสู้นะครับซึ่งในอนิเมะมันก็ควรจะทำอย่างนี้เหมือนกันไอ้เชี่ยโคตรเท่เลย <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยอ่ะส่วนต่อมาจะเป็น ultimate นะครับ ultimate ของ Toji เนี่ยมันดูข้างล่างนะจะเป็นหลอดสีรุ้งๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บเต็มเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่าพิเศษได้หนึ่งท่านะครับจะเป็น skill ที่ห้านะวิธีการเก็บเนี่ยเก็บได้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับส่วนแบบที่สองเนี่ยโดนเขาทำ damage ใส่นะครับซึ่งไอ้โดนทำ damage ใส่เดี๋ยวจะขึ้นเร็วกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ไอ้ท่า ultimate เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตาย ultimate ก็จะหายไปเลยนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดอยากจะใช้ ultimate เนี่ยต้องพยายามอย่าตายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บ ultimate ก่อนนะอ่ะตอนนี้ ultimate ผมก็เต็มแล้วนะครับพอ ultimate เต็มเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นท่าห้าขึ้นมานะครับเป็น skill ที่ห้าเนาะซึ่งท่า ultimate ของ Toji เนี่ยเป็น skill ที่เท่มากนะครับดูนะ ultimate นะครับ นี่ นี่เว้ย ultimate ก็จะเป็นการใช้หนอนยักษ์ออกมางับคู่ต่อสู้นะ มันจะเป็นการใช้หนอนตรงนี้ครับเนี่ยหนอนตัวนี้ออกมางับคู่ต่อสู้นะครับผมซึ่งท่านี้เราเล็งได้นะตอนเรากด skill ห้าเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นดินสั่นๆนะครับเราสามารถเล็งตามเมาส์ของเราได้นะแต่ไม่สามารถบังคับใช้ได้นะครับพอถึงเวลาของมันมันก็จะออกมางับเองนะซึ่งท่านี้ผมบอกตรงๆว่าหลบยากพอสมควรนะครับเพราะว่า hitbox มันใหญ่แถมมันบล็อกไม่ได้ด้วยนะครับเป็น skill ที่ทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับแล้วก็เป็น skill ที่บังคับตายได้เลยแหละถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาเหลือเยอะนะฮะคือถ้าเขาพุ่งไปสูงเกินไปเนี่ยเขาก็ตายนะครับแค่นั้นเลยนะครับก็ถือเป็น skill ที่ โกงนะเท่ด้วยนะครับ <laughs> เท่จริงน้องเอามาเดี๋ยวผมให้ดู ultimate อีกรอบนะครับดูนะเดี๋ยวใช้ระยะประมาณนี้ก็ถึงนะครับผมว่า เนี่ยไปไปไป ปุ๊บแล้วก็งับนับอู้ยเท่จังเลย เฮ้ยกูไม่ได้อินเว้ยกูไม่ได้อันนี้นะแต่ไอ้เชี่ยผมชอบอ่ะโง่ชิบหายเลยไม่ใช่ดิมัน <laughs> เอาเป็นว่านั่นแหละฮะ Toji ใน Project Smash นะครับตัวโคตรน่าซื้อเลยน้องผมให้เลยตัวนี้แม่งเท่สุดในเกมเพราะงั้นไม่ได้นะครับกด rank เลยดีกว่าปะ โอ้ โอ้สิบเอ็ดตาเพิ่งจะเจอเซิร์ฟ ping ตาเดียวไอ้เหี้ยจากแข็งแข็งกูเริ่มเหี่ยวตอนเนี้ยมันเหี่ยวแล้วน้องข้างล่างกูอะไอ้ไม่ใช่ดิสมองผมดิเออพูดอะไรเสียงนมแบนชิบหายเหี้ยทุเรศไอ้สัส ไปมาหนึ่งนะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไม่ได้เล่นนานไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องแต่ยัง combo ไปนะน้องนี่กูพูดเล่นเพื่อนกูขอโทษ อ๋อไอ้นี่ก็ combo เป็นเหมือนกันดิวะอืม combo ไม่เป็นหรอน้อง เฮ้ย อืม combo เชี่ยอะไรกูไม่เนี่ยเฮ้ยเชี่ยไม่เป็นไรน้องยังแรงอยู่แล้วมันอะไรวะเมื่อกี้โอ๊ย ยิงเหรอเพื่อนยิงเชี่ยอะไรมึงเจอกูอืมวางไข่ไอ้น้องระวังนะจะมีอะไรงอกออกมาจากตัวมึงอะเพื่อน ไอ้เหี้ยสยองจัดคิดแล้วสยอง ฮึไอ้เชี่ยทำไมแทงไม่โดนวะ ฮึบเรียบร้อยเรียบร้อย จี จี ครับน้องเอ้ยไม่ใช่ฝันดีครับน้องอันนี้ตายแล้วนะครับ อยู่ขอบขอบอย่างนี้ผมบอกเลยว่าไม่รอดนะฮะตัวโคตรโกงตัวนี้ดู อืม ไอ้เชี่ยตายหรือไม่ตายวะโอ้โหไม่น่าจะตาย เออตาย what the fuck ไอ้เหี้ยคือเหี้ยแล้วอยู่ๆก็ยิงตัวเองลงไปข้างล่าง โอ้ยไอ้เหี้ยกูแม่งก็ไม่มีอารมณ์เล่นเกมแม่งแล้ว โอ้ย โอ้โหระเบิดโอเค ผมจำได้แล้วตัวนั้นน่าจะเป็นตัวคาร์บอยนะครับเออถือปืนอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นคาร์บอยนั่นแหละน้องอืมเป็นไง air combo ก็ทำกันยังไงกันไม่รู้นะเหมือนจะต้องหันหน้าลงไปข้างล่างมั้ง แล้วค่อยกดโอ๊ยแล้วค่อยกดต่อยตามนะครับอืมไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเนาะโอ้หลบไม่ได้เนี่ยอืมโดนด้วย hitbox โคตรใหญ่เลยน้อง อันไหนทำอะไรเนี่ยเพื่อนยิงสามนัดนั่นแหละเรียบร้อยอุ้ยได้ไม่ติดอืมได้ไม่ติดไม่เป็นไรกูได้ combo แล้วน้องมึงตายเออไม่ตายมันอยู่ใกล้เกิน ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอาจจะตายนะ ฮึบว้าจะตายแล้วน้องไม่ตายเชี่ยมันอยู่ใกล้เกินยิงด้วยไม่เป็นไร ทำอะไรเพื่อนโอ้ถอยก่อนเดี๋ยวมันยิง ฮึบ อึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยฝันดีครับน้องอันนี้ตายแล้วเพื่อน อืมยังไงอันนี้ก็ตายแล้วเพื่อนไม่มี ulti ก็ตายดีเพื่อน มันอยู่ใกล้เกินไปน้องไม่รอดแล้วเพื่อนเอ้ยไม่ต้องพยายามน้องรัก นั่นแหละเพื่อน จี จี ครับ โอเคมาครับทุกคนผมย้ายมาเล่นเซิร์ฟปกติแล้วกด rank ไปตาที่สิบเอ็ดไม่ใช่ตาที่สิบสองกูเจอ ping เหมือนเดิมเพราะงั้นกูพอเลยเฮีย กูมาต่อยคนในเซิร์ฟปกติดีกว่าอืมต่อยคนในเซิร์ฟปกติก็มันเหมือนกันแล้ววะแต่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะเพราะผมเป็นคนที่ไม่เลื้อนไงนี่กูไม่เลื้อน <laughs> แล้วทำไม skill มันออกไปช้าจังวะน้องโอ้โอ้ตายโอ้โห air combo เป็นด้วยอย่างเงี้ย โอ้โหอย่างงี้ไม่น่าเหลือเนี่ย หันออกเป็นนั่นไงกูว่าแล้วโอ้ยเวอร์จิล save ได้สวยน้อง เยี่ยมไปเลยเพื่อนโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมั่วยังวะเพื่อน ไอ้ชิ้นนี่ใครถึงกัดโอ้โหกัดไม่โดนแล้วมึงใครดิน้องอยากตายหรอ อยากตายพี่จัดให้น้อง ulti กูได้เร็วจังวะโอ้ยระยะปาดเวอร์จิลเห็นมีคนบอกว่าโดน nerf ด้วยนะครับไม่รู้ว่า nerf จริง nerf มั่วแต่จริงๆผมก็จะโอ้ยติดอะไรอ่ะ กูติดเหี้ยอะไรวะตะกี้ ติดนานด้วยนะเหี้ยเป็นไงผมถอยไปใช้ ulti ก่อนผมมึงเตรียมตัวตาย เออทำไมมันติดหินโง่ๆอันเดียววะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห damage ฟรี เฮ้ย damage อืมทำไมมันต่อยไม่ได้วะมี frame เหรอนี่อะไรนี่เพื่อนฮะเปอร์เซ็นต์ก็เยอะยังจะเปรี้ยวตีนเนาะอืมเปอร์เซ็นต์ก็เยอะ โอ้ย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 ท่าเหี้ยอะไรนี่เฮ้ย เซิร์ฟใหม่คนใหม่ ping ดีด้วยโอเคยังไงเซิร์ฟปกติ ping มันก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีคนเอเชียเล่นนะนะถ้าเกิดไม่มีคนเอเชียเล่นก็เรียบร้อยครับผมเซิร์ฟนี้มีใครตีนบ้างเอ่ยมีเวอร์จิลหน้าหล่อตรงนี้น่าสนใจจังเลย เฮ้ยโอ้โหมันมี frame ด้วยตอนฟันโดนเฮียนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> จำ skill เวอร์จิลไม่ได้โอ้โหแล้ว combo โคตรโกงไงแล้วแล้วมันไม่ตายด้วยนะคนที่โดนปิด combo ตะกี้นี่อะไรเนี่ย เลซี่เหรอเลซี่เหรอน้อง เดี๋ยวมันไม่ใช่เลซี่ดีกว่า <laughs> เฮ้อเออขอโทษที่มองว่าเป็นเลเซ่นะครับอืมมันแต่งตัวคล้ายกันดีว่าแต่เฮียวแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรไม่รู้อะน้องแต่มึงตายเฮียอืมฟันดีครับน้องไม่โดนด้วยนะโอ้ถ้าโดนตะกี้มึงเรียบร้อยเลยนะเพื่อนร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไหนร้อยหกสิบวะ เฮ้ยโอ้โหร้อยห้าสิบ เฮ้ยโอ้โหร้อยเก้าสิบแล้วนี่วะ โอ้ย ขอต่อยแค่ครั้งเดียวเพื่อน โอ้โหแม่งโดนด้วย อือ ทำอะไรน้องมันต่อยไม่ได้เรียบร้อยฝันดีครับน้อง บอกเลยมันไม่รอดเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างนี้เปอร์เซ็นต์เยอะอย่างนี้ อืม skill ไม่ทันไอ้ทันนี่หว่าแต่ไม่โดนเขาขึ้นได้น่ะ อ้าว หนึ่งนะ ฮึบ ฮึบโอ้โห ต่อยไม่โดน ฮึบเรียบร้อยโอ้ปล่อยบล็อกสวย ฟันเดียบน้องอืม ฮึบฮึบฮึบ เหมือนจะหมดอารมณ์เดี๋ยวก็ไม่หมดอารมณ์ว่ะจริงๆช่วงนี้ผมค่อนข้างจะเหี่ยวบ่อยมากเลยนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับแต่ช่างมันเถอะน้องเพราะว่ากูได้ combo แล้วคนนี้ก็กลับมาล้างแค้นเว้ย ล้างแค้นเหรอน้องอืมมันได้ตีแล้วไงผมใช้เลยนะครับผมจะต่อ damage ผมอยากลอง เอออยากลองทำให้นี่ดูอ่ะมันเวอร์จิลมันมีท่าขึ้นหน้าหนึ่งนะที่จะฟันแล้วตัวเองติดเอ็นแลกอ่ะเดี๋ยวลองดูดิผมว่าคนนี้เขาน่าจะใช้นะครับอืมอืมแต่วันนี้ผมจะขี่หนอนขึ้นไปนะฮะ ขี่หนอนขึ้นไปปุ๊บ เอาเรียบร้อย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้จริงด้วยนะไอ้เหี้ยเชี่ยอย่างนี้เวอร์จิลมันก็ต้องห้ามใช้ดิว่าเวลาขึ้นเนี่ยมึงขึ้นปุ๊บมึงตายเลยนะบอกเลยทำอย่างนั้นน่ะเชี่ยอย่างโหดน้อง เออคนนี้ บังอาจเล่นตัวเดียวกัน เพราะงั้นก็ตายซะเพื่อนอู้ไม่โดนเลยเชี่ย เดี๋ยวนะฮึบ เออเออเออ ฮึบอืมเอาไปคัดไม่โดนทำไมมัน knockback ไปไกลอย่างวะ แล้วใครมารีตัวข้างหลังกูวะเนี่ยเอ้ยหนอน โอ้โหหลบโคตรยากเลยนะท่านี้ ผมว่ามันหลบไม่ได้เลยมากกว่าว่ะท่าหนอน แม่งเอ้ยท่าเท่ที่สุดในเกมทำไมมันถึงกัดไม่โดนวะเพื่อน ไม่รู้แต่มึงตายแล้วน้องลาก่อนครับน้อง เออเออลาก่อนครับน้องเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างนี้อย่าขึ้นมาเลยน้องขี้เกียจซ้ำเอ้ยโหเดี๋ยวมันขึ้นได้เนี่ยตัวขึ้นโหดเหรอวะก็น่าจะโหดจริงอะฮะท่าสามมันขี่ไกลมากเออแต่เรียบร้อยแล้วครับเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างนี้อันนี้มึงจะขี่ไกลแค่ไหนก็ไม่รอดแล้วเพื่อนอืมหาคนต่อยกันผมว่ามันถึงเวลาของคนนี้แล้ววะ มาสู้กันเพื่อน มาสู้กันเพื่อน เน็ตมึงไหวปะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยโอ้ยเน็ตมาแล้วแล้วมันเปิดก่อนเลยไงไม่มีรีรอเลยทั้งนั้นกูอุตส่าห์อันนี้โอ้เฮ้ยแต่ ulti ผมมาแล้วนะเดี๋ยวลองใช้ ulti ปิดบ้างนะครับอืมแต่เปอร์เซ็นต์มันต้องเยอะอะเปอร์เซ็นต์มันต้องประมาณร้อยห้าสิบขึ้นไปเลยนะมันถึงจะปิดได้ไม่ดิอาจจะเยอะกว่านั้นเลยด้วยซ้ำนะผมว่าจริงๆประมาณร้อยห้าสิบก็น่าจะปิดได้แล้วมั้งประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ เรียบร้อย อืมเออ คึบ คึบ combo เซตนี้เสร็จแล้วก็ combo อีกเซตหนึ่งผมก็น่าจะใช้ท่าสี่ปิดได้เลยนะครับไม่ใช่ท่าสี่ดิท่า ultimate มาดิ อุ้ยโหต่อยไม่โดนเกมนี้มันบล็อกแทสเอ้ยมันบล็อก trade ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันบล็อกแล้วมัน dash ไม่ได้ซึ่งโคตรน่ารำคาญเลยนะครับเกมที่บล็อกแล้ว dash ไม่ได้ตอน เอ็ม วัน เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะน้องอืมผมว่ารอบนี้ได้ละเดี๋ยวลอง ultimate ดิน่าจะตายนะผมว่ามันร้อยห้าสี่ตะกี้ ตายวะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้โหร้อยห้าสิบไม่ตายเหรอวะต้องต้องเท่าไหร่ร้อยแปดสิบหรออ๋อไม่บล็อกเรียบร้อยน้อง เรียบร้อยน้อง นี่อะไรถึงอยากเอาเหรอน้องเอออยากเอาเหรออะไรไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยฮะ อะไรเขียนอะไร อะไรชิวเหรอไม่รู้อ่ะไอ้เชี่ยเออช่างมันแล้วกันนะผมขี้เกียจเล่นแล้วไอ้เชี่ย รู้สึกเหี่ยวแต่มันก็ไม่เหี่ยวอะไรก็ไม่รู้ไอ้เชี่ยก็นั่นแหละคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Project Smash ตัวใหม่นะตอนนี้ผมมองว่าเล่นสนุกอยู่นะครับแต่ว่าต้อง combo ให้เป็นอ่ะนะ combo มันก็มันน่าจะมี combo ยาวกว่านี้นะครับแต่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยก็เลยไม่รู้นะครับก็นั่นแหละช่างมันเถอะเอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ bye